สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาดูบริเวณที่ใช้จัดงานลอยกระทงปีนี้ของสวนสุขภาพเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ ว่าเขาจัดไว้ยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะคะไปเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือบริเวณงานนะคะ ที่เขาจะใช้จัดงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ฟ้าใหม่ก็มาถ่ายทำนะคะ บริเวณงานที่เขาเอาไว้จัดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะวันวันลอยกระทง อันนี้เขาได้เริ่มงานนะคะ ประเพณีโดยการจัดงานในการละเล่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ อันนี้คือเขามีการจำลองนะคะ สถานที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์คือ ปราสาท เขาพนมรุ้งนะคะ ก็สวยงามไหมคะทุกคน เขาจำลองเขาไอ้ปราสาท หิน พนมรุ้งนะคะ มาไว้ในงานด้วยนะคะ สวยงามไหมคะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนเห็นความ สวยงามของปราสาทนะคะ ว่าเขาจำลองไว้ได้สวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้คือบริเวณงานนะคะ เขาจะจัดไว้จะมีการรำบวงสรวงด้วยนะคะ ก็มีการประดับประดาไฟ สวยงามนะคะ อันนี้คือไฟที่ประดับไว้ บริเวณงานนะคะ อันนี้ประดับไว้ที่ศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ อันนี้คือไฟนะคะที่ประดับประดาไว้อย่างสวยงาม ฟ้าใหม่มาเห็นมาออกกำลังกายนะคะ ก็เลยอยากเก็บบรรยากาศนะคะ ไฟแสงสีสวยๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ไปพร้อมๆกับฟ้าใหม่นะคะ เพราะว่าไฟแสงสีที่เขาจัดปีนี้น้องกีจัดงานประเพณีลอยกระทงยิ่งใหญ่มากค่ะ ใช้ไฟแสงสีรอบสระเลยนะคะ อันนี้คือบริเวณลู่ที่ เราใช้ไว้ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งนะคะ ฟ้าใหม่มาออกกำลังกายก็ถือโอกาสนะคะ ถ่ายไฟแสงสี สวยๆบริเวณงานมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ไฟแสงสีสวยๆประดับประดานะคะ รอบสระนะคะ อันนี้คือเป็นสระที่เราใช้ออกกำลังกายนะคะ แล้ว รอบๆสระนะคะ เขาจะทำเป็น ลู่วิ่งนะคะ ลู่วิ่งรอบสระนะคะ ซึ่งสวยงามมาก ถ้าคนไหนไม่ได้อยากไปวิ่ง ข้างบนจะเป็นถนนนะคะ ถ้ายายใครไม่อยากไปวิ่งถนนเพราะว่ามีรถใช่ไหมคะ ก็จะมาวิ่งตรงลู่วิ่งตรงนี้นะคะ เป็นลู่วิ่งที่เขาทำไว้รอบสระนะคะ สวยงามมาก ยิ่งตอนนี้นะคะ ติดไฟ ไว้รอบสระนะคะ ดูแล้วงดงาม เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ไฟแสงสีที่จัดไว้ในวันลอยกระทงปีนี้นะคะ ของ ศาลเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ จะเป็นจุดรวมของคนอำเภอหนองกี่ในการมาลอยกระทงนะคะ อันนี้คือกระทงนะคะ กระทงยักษ์ที่เขาทำไว้ลอยในวันจริงนะคะ กระทงนี้ก็จะถูกลอยไปกลางแม่น้ำ ตอนนี้เขาก็มัดไว้ก่อนนะคะ ก็ เห็นไฟแสงสีที่สวยงามอลังการเนาะ เราก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูว่า งานประเพณีลอยกระทงของหนองกี่ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะ แค่ไฟแสงสียิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ วันจริงนะคะ ฟ้าใหม่จะมาถ่ายให้ดูว่าวันจริงนั้นเขาจะมีการรำถวายนะคะ รำถวายเจ้าพ่อขุนศรีนะคะ จะมีการซ้อมใหญ่อีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายเบื้องหลัง เพราะว่าเมื่อวานเขาก็ซ้อมแต่ฟ้าใหม่ติดภารกิจนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ทุกทุกท่านดูนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศอันสวยงามนะคะ ไฟแสงสี รอบๆสระเจ้าพ่อขุนศรี อันนี้คือเวทีที่เรา จะใช้ในการประตุประกวดธิดาลอยกระทงนะคะ นางงามนางนพมาศนะคะอันนี้คือเวทีที่ เขาจัดไว้นะคะ เอาไว้ประกวดแล้วก็จัดการร่ายรำตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลานที่ จัดไว้เป็นที่รำนะคะ อันนี้คือลานรำถวาย นั่นคือเจ้าพ่อขุนศรีเขาจะถวาย รำถวายตรงนี้จุดนี้นะคะ แล้วที่สวนก็จะมีนะคะ เห็นไหมคะ ไฟแสงสีข้างหน้า ก็จะมีที่ออกกำลังกายนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วย เห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือสนามเด็กเล่นนะคะ ถ้าพ่อแม่ พาลูกมาก็จะให้ลูกเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เล่นอยู่ตรงสนามตรงนี้นะคะ ออกกำลังกายตรงนั้นนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ก็จะออกกำลังกายตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ไฟแสงสีสวยงามไหมคะทุกคน สวยงามมากเลย เป็นยังไงบ้างคะ ฟ้าใหม่พามาชมไฟแสงสี งานประเพณีสืบสานงานลอยกระทงของอำเภอหนองกี่นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ฟ้าใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ